เที่ยวชมบรรยากาศ เขาภูหลวงครับ เขาภูหลวงที่สวยงามที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย นะครับ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ วัดป่าเขาภูหลวงตำบลระเริงอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมาครับ ก็เป็น บรรยากาศตอนเช้าๆสวยงามมากครับ วันนี้ก็นำท่านผู้ชม มาชมความงามของเทือกเขาภูหลวงครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบ่าวอีสานคนโก้ด้วยนะครับ วันหลังๆและวันต่อไปจะ ได้นำ คลิป ใหม่ๆสวยๆครับมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ